สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นของเด่นบนแบบสองตัวนะคะ สูตรนี้งวดที่แล้ว แอดให้ อ่ะเดี๋ยวมาดูก่อนนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel นะคะ เอามาดูสูตรเด่นบน สูตรนี้มาหลักสิบนะคะ แต่งวดที่แล้วหลุดแอดบอกว่ามัน มันน่าจะหลุดมันก็หลุดนะคะ งวดที่แล้ว สูตรหลักสิบบนแบบสองตัวเนาะ แอดคิดว่ามันมาหลักหน่วยนะคะ งวดที่แล้วแต่มันดันมาหลักร้อยอะมาดูของงวดนี้นะคะ อ่า สูตรนี้ใช้ x บวกหนึ่งนะคะ x บวกหนึ่งก็เท่ากับสอง บวกหนึ่งก็เป็นสามนะคะ ออกสอง สอง หนึ่งเนาะ เข้าที่เลขสองนะคะ เข้าหลักสิบกับหลักร้อยนะคะ เห็นไหมตัวเล็กไปไหมเดี๋ยวแอดขยายให้นะคะ <coughs> กลับมาเป็นหวัดเหมือนเดิมแล้วแอด ตากฝนเมื่อวาน คิดว่าหายดีแล้วนะเนี่ย <coughs> อ่ะมาดูงวดที่สองนะคะ งวดที่สองได้สี่กับห้านะคะ ออกแปดสี่สามเข้าที่เลข สี่นะคะ หลักสิบเนาะ เอามาดูงวดที่สามนะคะ ได้ห้ากับหกออกแปดหกสาม <coughs> เอามาดูงวดที่สี่นะคะ ได้ศูนย์กับเก้าออกสองศูนย์เก้าเข้าหลักสิบหลักหน่วยนะคะ งวดนี้มาสองตัว เอามาดูงวดที่ห้านะคะ ได้หกกับเจ็ดออก เจ็ดเจ็ดเก้าเข้าหลักร้อยกับหลักสิบนะคะ แต่ส่วนใหญ่มาหลักสิบ <coughs> มาดูงวดที่หกนะคะ ได้เก้ากับศูนย์ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์เข้าที่เลขศูนย์ เข้าเบื้องหลังนะคะ เอามาดูงวดที่เจ็ดนะคะ ได้หกกับเจ็ดออกสามเจ็ดเจ็ด เข้าที่เลขเจ็ดเนาะ ออกหลักสิบกับหลักหน่วยนะคะ มาดูงวดที่แปดนะคะ งวดที่แปดได้แปดกับเก้า เข้าหลักร้อยกับหลักสิบนะคะ ออกแปดเก้าสี่ เข้าเรียงตัวเลยนะคะ สองตัวหน้าเนาะ มาดูงวดที่เก้านะคะ ได้ห้ากับหกออกห้าหกสาม เข้าที่เลขห้ากับเลขหกนะคะ เข้าเลขคู่เนาะ <coughs> มาดูงวดที่สิบนะคะ ได้แปดกับเก้าออกหกแปดเจ็ด งวดที่สิบเอ็ดนะคะ ได้หนึ่งกับสองออกสองสองเจ็ดเบื้องหน้านะคะ งวดที่สิบสองงวดที่ผ่านมานะคะ แอดให้ ให้เน้นที่เป็นหลักหน่วยเนาะ มันไปดันออกหลักร้อยนะคะ ชุดสรุป <coughs> มันไม่เข้านะคะ มันได้ตัวนี้เนาะ แอดให้สามแปดแปดสามเนาะ มันไม่มาเน้นหกกับหนึ่งนะคะ ตัวเน้นไม่มาออกสามแปดแปด อืม ก็หลุดเข้าหลักร้อย ถ้าหลักร้อย แอดขอวงเป็นสีส้มนะคะ อ่ะ มาดูวิธีการคำนวณนะคะ เดี๋ยวแอดขอจด ผลรางวัลนิดนึงนะคะ สองหนึ่งสามสามแปดแปด แล้วก็ ศูนย์หก หนึ่ง หนึ่งหก แล้วก็ หกหกสองนะคะ ใช้ สามตัวหน้าครั้งที่สองกับ สามตัวท้ายครั้งที่สองนะคะ คือครั้งที่สองกับครั้งที่สี่ เอาง่ายๆเนาะ ใช้หลักร้อยคูณกันสองครั้ง แล้วก็หลักหน่วย สองครั้ง อันนี้ได้หก แปด สอง สิบหก แล้วก็ใช้สิบหน้า ครั้งที่สองนะคะ สิบหน้าครั้งที่สอง ใช้ร้อยสิบ ร้อยกับสิบท้าย ครั้งที่สอง บวกแปดคงที่ ก็จะได้ หกบวกหกได้สิบสองนะคะ สิบสอง สิบสาม สิบเก้า ยี่สิบห้า อ๋อ ขออภัยอันนี้เป็นเลขเจ็ดนะคะ สิบสอง สิบสาม สิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง นะคะ ก็เขียนไว้เลยเลขสอง กับเลขสามนะคะ ใครชอบเลขสองก็จัดไป ถ้าใครชอบเลขสามก็ <coughs> มันแอดว่าน่าจะมาหลักหน่วยนะงวดนี้ แต่ถ้าเกิดใครชอบเลขสิบก็กลับด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวแอดย่อให้ดูนะคะ อันนี้เสร็จแล้วเนาะ มาดูสูตรเก่านะคะ สูตรเก่างวดที่แล้วหลุดนะคะ เผื่องวดนี้มันเข้านะคะ มันตรงกันนะ เดี๋ยวแอดเอามาให้ดูนะคะ สูตรนี้ใช้เป็นสิบหน่วยบนนะคะ เอามาดูงวดแรกนะคะ งวดแรกได้หนึ่งสามหกออกสองสองหนึ่งเข้าที่เลขหนึ่งนะคะ เห็นไหม มาดูงวดที่สองนะคะ งวดที่สองได้หนึ่งสามหกออกแปดสี่สามเข้าที่เลขสาม งวดที่สามได้สี่หกเก้าออกแปดหกสามเข้าที่เลขหกหลักสิบนะคะ สูตรนี้มาสิบกับหน่วยนะคะ มาดูงวดที่สี่ได้แปดศูนย์สามออกสองศูนย์เก้าเข้าที่เลขศูนย์หลักสิบเนาะ มาดูงวดที่ห้านะคะ ได้เจ็ดเก้าสองออกเจ็ดเจ็ดเก้าเข้าที่เลขเจ็ดกับเลขเก้านะคะ มาสามตัวเลย สูตรนี้ มาดูงวดที่หกนะคะ ได้แปดศูนย์สามออกศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์นะคะ งวดที่เจ็ดได้เจ็ดเก้าสองออกสามเจ็ดเจ็ดเข้าที่เลขเจ็ด พอเบิ้ลเขาก็จะเบิ้ลติดเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังเบิ้ลหลัง เอามาดูงวดที่แปดนะคะ ได้สี่หกเก้าออกแปดเก้าสี่เข้าที่เลขเก้ากับเลขสี่นะคะ มาดูงวดที่เก้านะคะ ได้สี่หกเก้าออกห้าหกสามเข้าที่เลขหกหลักสิบนะคะ มาดูงวดที่สิบนะคะ ได้ห้าเจ็ดศูนย์ออกแปดหกเจ็ดเข้าที่เลขเจ็ดหลักหน่วยนะคะ มาดูงวดที่สิบเอ็ดนะคะ ได้สองสี่เจ็ด เข้าสามตัวเลยนะคะ พอเข้าสามตัวงวดนี้เนาะสองเจ็ดเจ็ด ก็หลุดนะคะ หลุดงวดหนึ่งที่ออกสามแปดแปดงวดที่ผ่านมานะคะ ได้สี่หกเก้า อันนี้หลุด <coughs> ก็ติ๊กว่าหลุด งวดที่แล้วเนาะ เอามาดูของงวดนี้นะคะ เผื่อมันเข้า สูตรนี้ก็ง่ายๆนะคะ ใช้ ใช้หลักแสน ใช้หลักแสน แล้วก็หน่วยท้ายครั้งที่สอง คูณด้วยสี่นะคะ ก็คือตัวนี้ เอาขออภัยแอดลืมเลื่อนเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ สี่ สอง แปด แล้วก็บวกด้วยสองคงที่ ถ้าบวกกันก็จะได้ สอง บวกแปด แล้วก็บวกสองนะคะ ก็จะได้ สอง สี่ เจ็ด ปากกาไม่ชัด นี้นะคะ ได้สอง ได้สี่ ได้เจ็ด มันก็จะไปชนกับสูตรแรกนะคะ สูตรแรกได้สองกับสาม เห็นไหม ถ้าวิ่งบนตัวเดียวก็คือเน้นเลขสองนะคะ มาได้ทั้งสิบทั้งหน่วยนะ แอดว่า เห็นไหม เดี๋ยวแอดย่อให้ดูนะคะ สูตรนี้ สูตรที่สองเนาะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ ได้สอง สี่ เจ็ด สูตรนี้ใช้ x บวกสอง แล้วก็บวกสามนะคะ เดี๋ยวแอดเขียนตรงนี้ด้วย x บวกสอง บวกสาม อ่ะ เห็นแล้วเนาะ เอามาดูสูตรที่สองนะคะ สูตรที่สองก็คือสูตรนี้นะคะ ที่หลุดไปหลักร้อย แอดว่ามันจะมาหลักหน่วย มันก็ไม่มาเนาะ ที่แอดเน้นให้เนาะ แปดสามสามแปด แล้วก็สามหกหกสาม มันก็ไปออกสามแปดแปดนะคะ แต่ถ้าเกิดใครชอบเลขสามมีตัวเด็ดก็จัดเลยนะคะ เอาที่เราสบายใจเนาะ อ่ะ เดี๋ยวแอดจะให้ดูนะคะเต็มๆ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ